สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ เนี่ยครับช้างของเราครอบครัวของเราครับ ดูครับพี่มัมของเราครับเดินแบบอิสระครับ ติดโซ่ข้างเดียวครับ ป้องกันไว้นะครับป้องกันเพราะว่าพี่มัมตอนนี้อาการใกล้จะตกมันนะครับ ดูครับมาอยู่เป็นครอบครัวครับใบบุญของเราก็มีความสุขมากครับ เป็นภาพที่ เกินคำบรรยายครับ ภาพความสุขเกินคำบรรยาย แต่ละเชือกอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับ เป็นช้างที่มาคนละถิ่นฐานกันนะครับมาคนละสถานที่เลยครับ เจ๊เหมยเนี่ยมาจากอำเภอท่าสองยางนะครับจังหวัดตาก น้องกาลเกตมาจาก อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับส่วนพี่หม่ำมาจาก เชียงใหม่นะครับมาจากเชียงใหม่เหมือนกันแต่ว่ามาคนละอำเภอกันนะครับ นะครับเป็นการเดินเล่นอย่างสนุกสนานของช้างครับ ที่ ดูครับวิ่งครับ เป็นการวิ่งเล่นในทุ่งกว้างที่แสนจะมีความสุขครับ ไม่มีใครบังคับใครครับอยู่อย่างมีความสุขครับ นี่คือความสุขที่หาซื้อไม่ได้นะครับความสุขที่หาซื้อไม่ได้ นะครับ นี่ครับเป็นความสุขของช้างนะครับที่ได้อยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวครับดูครับวิ่งเล่นดูครับพากันวิ่งครับถูกอกถูกใจดูครับ เป็นความสุขนะครับความสุขของช้างที่ สนุกสุขสันต์ครับถูกอกถูกใจครับ ใบบุญจะพาวิ่งครับ ใบบุญตัวนำทีมเขาเลยนะครับดูสิครับ ใบบุญครับพาเจเมยพาพี่กาลเกตวิ่งครับหนึ่งรอบแล้วครับ เนี่ยครับดูพี่กาลเกตวิ่งครับตลกมากครับ ดูท่าวิ่งพี่กาลเกตกำลังท้องกำลังไส้ด้วยครับแต่เกิดอาการแบบนี้ครับ ถูกอกถูกใจครับ นี่คือภาพแห่ง ความปลื้มปิติแล้วก็ ตื้นตันใจมากนะครับที่ผมได้เห็นภาพแบบนี้ครับผมมีความสุขมากนะครับ ดูครับเขาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวนะครับเป็น เหมือนในธรรมชาติเลยนะครับ ที่เราต้องติดโซ่ของเจเหมยไว้นี่ไม่ใช่อะไรครับเพื่อป้องกันวิ่งแบบนี้แหละครับเนี่ยครับ ถ้าเราไม่มีโซ่เนี่ยเขาวิ่งไปเลยนะครับเนี่ยไปแบบไม่มีที่จุดหมายปลายทางเลยครับ นี่คือเหตุผลที่เราต้องติดโซ่เอาไว้นะครับ แต่น้องกาลเกตเราไม่ต้องติดครับเพราะน้องกาลเกตเนี่ยรักน้องใบบุญมาก น้องใบบุญไปไหนเนี่ยจะวิ่งป้องกันไม่หมดครับดูสิครับ การท่าน้องใบบุญไม่หมดไม่ให้ออกจากแม่ครับช่วยกันเลี้ยงนะครับ เป็นเหมือนแม่เลี้ยงไปแล้วครับตอนนี้ครับ เป็นฝูงช้างใหญ่ที่อยู่กันแบบมีความสุขครับดูสิครับ นี่เป็นการเตะดิน โชว์อาณาเขตครับดูสิครับโอ้โหนี่ครับ ความสุขที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้ครับแล้วก็ เป็นความเป็นจริงนะครับ เดี๋ยวให้ภาพบรรยายเลยนะครับ ดูแม่หญิงกาเกตของเราครับ ดีอกดีใจ นะครับร้องได้อยู่กับครอบครัวครับ เป็นครอบครัวที่แสนจะมีความสุขนะครับเป็นครอบครัวใหญ่ ส่วนพี่หม่ำของเราก็แยกตัวเดินทานอาหารอยู่นู่นครับ วันนี้เราล็อกโซ่แค่ข้างเดียวครับเพราะว่าใกล้จะตกมันนะครับถ้าไม่ล็อกโซ่เลยไม่ติดอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไม่อยู่นะครับเพราะพี่หม่ำอยู่ไวที่กำลังจะตกมันครับ ดูอาหารการกินของเราครับ เดี๋ยวชะอุ่มครับ ส่วนสาม เชือกนี้ไม่มีการกินอะไรครับไม่กินครับช่วงนี้เล่นอย่างเดียวครับ ดูเจมือยกงวงชูงวงให้เห็นว่ามีความสุขนะครับมีความสุข น้องกาลเกตก็เช่นกันครับดูสิครับท่าเล่นท่าเตะดินของเขาโอ้โห ส่วนใบบุญเล็กๆทำตามด้วยครับใบบุญเล็กๆดูขาใบบุญเล็กๆนะครับเตะดินตามแม่นะครับดูครับ พยายามดูครับดูครับดิน <laughs> ดูขาน้องใบบุญนะครับตลกมากครับ ทำตามแม่นะครับพยายามทำตามแม่นะครับ นี่ครับ เป็นการห่วงแหนกันครับรักกันรักใคร่กันครับ โดยธรรมชาตินะครับไม่มีการบังคับนะครับเราเลี้ยงแบบธรรมชาติ วันนี้ก็น่าเสียดายบรรยากาศตรงนี้ครับเพราะว่าตอนนี้ทางเจ้าของที่กำลังจะปลูกมันนะครับ น่าเสียดายมากๆเป็นพื้นที่กว้างที่ปล่อยให้ช้างกินหญ้าแบบสบายใจเลยครับตอนเช้า ผมก็เสียดายครับเสียดาย เพราะว่า ไม่อยากให้ถูกไถนะครับตรงนี้อยากให้มีที่ปล่อยให้ช้างได้เดินเล่นนะครับ แต่ถ้าไถตรงนี้เราก็จะเดินในป่ายางครับทีนี้ครับไม่มีทุ่งครับเดินในป่าทีนี้ ดูครับพี่หม่ำของเราเดินอย่างอิสระครับดูท่าเดินของพี่หม่ำครับ เดินอย่างมีความสุขครับ ยืนกินอย่างมีความสุขไม่มีใครกวนครับไม่มีใครบังคับขู่เข็น เราเลี้ยงช้างแบบมีความสุขครับ เอาความสุขของช้างเป็นหลักนะครับ ก็ขอขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ให้การติดตามรับชมช่องของผมโดยเสมอมานะครับ ถ้าแม่แม่ เอฟ ซี หลายท่านถูกอกถูกใจคลิปของผมก็ผมอยากให้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเพื่อมีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เพื่อเป็นขวัญกำลังใจครับจะได้มีแรงทำคลิปต่อไปนะครับ นะครับเป็นภาพน่ารักเราพยายามจะถ่ายภาพน่ารักแบบนี้ไว้เยอะๆครับเพราะว่า ตอนนี้ก็ไม่กี่วันก็เขาจะปลูกมันนะครับ ที่เอาน้องกาลเกตมาอยู่กับเจ๊เหมยเนี่ยเพื่อที่จะให้มาซึมซับการเลี้ยงลูกนะครับ การดูแลลูก แบบธรรมชาติเลี้ยงยังไงครับให้มาเอาตัวอย่างของเจ๊เหมยนะครับจะได้ทำตามเจ๊เหมย เวลาเลี้ยงลูกจะได้รู้ครับว่าเลี้ยงกันยังไงครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ใบบุญของเราก็ดูสิครับ อยู่ตรงกลางครับถูกอกถูกใจครับ เล่นอย่างสบายใจเฉิมครับโอ้โห ภาพบรรยายเลยครับแบบนี้ ดูครับมีการกอดกันยกขาดูครับน้องกาลเกตครับแสดงความรักให้เจ๊เหมยครับ กอดหลังเจ๊เหมยยกขาขึ้นโอ้โหเป็นภาพ น่ารักมากครับ เนี่ยครับ เสียงร้องก้องกังวานเนี่ยเป็นเสียงร้องแบบมีความสุขครับ อีกแล้วครับไปอีกแล้วครับไปแล้วครับเนี่ยครับป้องกันการวิ่งครับดูครับเขาจะวิ่งประมาณนี้ครับดูครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับที่เราต้องติดโซ่นี่คือเหตุผลที่เราต้องติดโซ่ครับถ้าไม่ติดโซ่เนี่ยเขาวิ่งแบบนี้ไปตกถึงไหนถึงไหนเลยนะครับอันตรายมากนะครับ ดูครับ เนี่ยครับเป็นคลิปน่ารักน่ารักครับ ที่อยากให้พ่อแม่ เอฟ ซี หลายท่านได้รับชมกันครับ เนี่ยครับเขามีความสุขครับอาการแบบนี้อาการของช้างมีความสุขนะครับไม่ใช่อาการอะไรครับ อาการของช้างมีความสุข แสดงให้เห็นความสุขของเขานะครับ ที่ได้อยู่เป็นครอบครัวเนี่ยครับ เนี่ยครับคือเหตุผลที่ต้องติดโซ่ของเจเหมยนะครับ ถ้าไม่ติดนะวิ่งประมาณนี้เนี่ยเอาไม่อยู่ครับนู่นครับ ตีนเขานู่นนะครับถ้าได้ไป ต้อง ดูแลแบบนี้ครับต้องดูแลเขาเป็นแบบนี้ครับป้องกันเขาแบบนี้ครับ ป้องกันความผิดพลาดนะครับ ป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับช้าง เพราะเวลาเขาวิ่งออกไปแล้วเนี่ยทั้งรถทั้งอะไรเยอะแยะครับกลัวเกิดอันตรายได้ เจใบบุญก็กินนมแล้วครับตอนนี้ ก็เป็นภาพความสุขตอนเช้าๆครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็ได้ถ่ายมามากพอสมควรแล้วเป็นภาพบรรยากาศดีๆครับ ก็ขอให้แม่แม่ เอฟ ซี หลายท่านมีความสุขมากๆครับร่ำร่ำรวยๆแล้วก็ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้เรานะครับ เป็นคลิปน่ารักน่ารักที่อยากให้ เอฟ ซี หลายท่านได้รับชมกันตอนเช้าๆจะได้มีแรง น้องใบบุญร้องครับถูกอกถูกใจครับ เนี่ยครับ ได้มีแรงทำคลิปกันต่อไปนะครับวันนี้ผมก็ ขอจบคลิปน่ารักน่ารักนะครับไว้เพียงเท่านี้ขอให้ เอฟ ซี ท่านมีความสุขมากๆร่ำร่ำรวยๆเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะครับ สวัสดีครับ